น้องต้องกดปุ่มเลือกนะครับว่า จะเรียนหรือไม่เรียน ถ้าไปดูด้านบนสีน้ำเงินเห็นไหมครับรอบหนึ่ง portfolio ถ้าน้องไปยื่นแล้วน้องสอบไม่ติด น้องจะลงมาเป็นสีเทาสอบไม่ติดเห็นไหมครับถ้าทางปฏิบัติคือน้องไม่ต้องทำอะไรชื่อน้องจะดิ่งลงมารอบสองโควต้าทันทีแต่ด้านบนสีน้ำเงินถ้าน้องสอบติดน้องจะไปอยู่สถานะสีเหลืองด้านซ้ายเห็นไหมครับ น้องต้องกดปุ่มเลือกนะครับว่า จะเรียนหรือไม่เรียน ปุ่มสีเขียวที่น้องต้องกดคือปุ่มยืนยันสิทธิ์ ถ้าน้องกดยืนยันสิทธิ์ชื่อน้องจะถูกตัดครับออกจากส่วนกลางและชื่อน้องจะไปอยู่ในมหาลัยนั้นอ่าถ้าน้องไม่กดไม่ได้เรียนนะครับแม้ว่าสอบติด โอเคไหมฮะ แต่ถ้าน้องยืนยันไปแล้วแล้วดันเปลี่ยนใจ ยืนยันไปแล้วแต่ไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะไปรอบถัดไปเขาให้โอกาสน้องกดสีแดงด้านซ้าย คือปุ่มสละสิทธิ์ได้ แต่กดได้ครั้งเดียวนะครับ ถ้ารอบถัดไปน้องดันไปติดแล้วยืนยันแล้วดันไปกดสละสิทธิ์อีกรอบหนึ่งชื่อน้องจะเด้งไปปีหน้า เห็นสีแดงด้านขวาไหมครับมันจะมียานอวกาศแล้วส่งน้องไปปีหน้าเลย โอเคไหมครับเพราะนั้นกดสละสิทธิ์กดได้ครั้งเดียวนะครับถ้าอีกครั้งหนึ่งแปลว่าซิ่วยกเว้น หมอทันตะเภสัช ถ้าน้องติดมหาลัยภาครัฐรอบก่อนหน้าแล้ว แล้วดันกดยืนยันสิทธิ์ไปแล้ว รอบถัดไปห้ามเลือกอาชีพเดิม